กราบสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พบกับช่อง Miracle of Animal นะครับผม และวันนี้ผมจะมานำเสนอสัตว์ที่มีความชอบในเพศเดียวกันนั่นก็คือสิงโต The Lion เจ้าป่าของเรานั่นเองนะครับผมและวันนี้เป็น EP แรกของผมนะครับผมยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเอาละครับผมทุกคนครับ ถ้าพูดถึงสิงโตทุกคนต้องรู้จักในนามเจ้าป่าอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งจัดอยู่ในวงตระกูลเดียวกันกับแมวนะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับตัวผู้จะมีขนตามลำคอนะครับผมส่วนตัวเมียจะไม่มีนะครับผมน้ำหนักโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 550 ปอนด์ และตามธรรมชาติของสิงโตจะมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ 10-14 ปี แต่ส่วนสิงโตที่อยู่ในกรงจะมีอายุยืนกว่านะครับผม มากกว่า 20-25 ปีเลยทีเดียวนะครับผมเอาละครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในเนื้อหาของเรานะครับ นะครับผมถ้าพูดถึงเจ้าป่าของเราทุกคนต้องไม่เชื่อแน่นอนเลยว่าเจ้าป่าของเราก็มีพฤติกรรมที่ชอบเพศเดียวกันนะครับผมโดยเฉพาะในตัวผู้นะครับผมในวัยเจริญพันธุ์ที่ถูกขับไล่ออกจากฝูง แล้วก็จะไปรวมฝูงกับตัวผู้ด้วยกันเองนะครับผมทุกคนครับ โดยกลุ่มของผู้วิจัยและผู้ศึกษาได้วิจัยเรื่องนี้มาอย่างยาวนาน และอีกทั้งมั่นใจว่าพฤติกรรมโฮโมเซ็กชวลในสัตว์มีอยู่จริง ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่หรือพฤติกรรมลอกเลียนแบบแต่อย่างใดนะครับผมทุกคนครับ และไม่นานมานี้นี่เองนะครับผมก็มีภาพภาพหนึ่งออกมานะครับผมโดยช่างภาพระดับโลกคนหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งถ่ายภาพสิงโต2ตัวซึ่งเป็นตัวผู้กำลังร่วมเพศกันนะครับผมทุกคนครับ และเขาได้ระบุว่าได้ถ่ายภาพเอาไว้ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่ามาไซมาราในประเทศเคนยาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยเขายังรู้สึกทึ่งและประหลาดใจกับสิ่งที่ได้เห็น แต่ก็ผิดหวังกับคำพูดของผู้นำที่กลับมองว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ธรรมชาติ และกล่าวหาว่ามนุษย์เป็นผู้ทำให้สัตว์ลอกเลียนแบบนะครับผมทุกคนครับ และประเด็นดังกล่าวทำให้กลายเป็นเรื่องถกเถียงในระดับโลกนะครับ ถึงแม้ว่าบางคนจะมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ผิดแปลกจากธรรมชาติโดยทั่วไป แต่ก็มีกระแสที่ไม่เห็นด้วยที่จะทำลายความเป็นธรรมชาติของสัตว์ ไม่ว่าพวกมันจะมีพฤติกรรมทางเพศเป็นเช่นไร และเชื่ออีกว่าไม่มีใครหน้าไหนที่จะไปกล้ามีอะไรกันในกลางป่าทุ่งอนุรักษ์ที่เต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ป่าแบบนั้นแน่นอนครับผมทุกคนครับ และโดยขณะนี้นักวิจัยเคนยามีข้อเสนอให้จับแยกสิงโตตัวผู้ทั้งสองตัวนี้ออกจากกันหลังจากมีท่าทีรักร่วมเพศ ในขณะที่ชาวโลกเห็นต่างและไม่พอใจที่กล่าวหาว่านักท่องเที่ยวรักเพศเดียวกันทำให้สิงโตเหล่านั้นลอกเลียนแบบพฤติกรรมครับผมทุกคนครับ โดยผู้บริหารระดับสูงของคณะกรรมการบอร์ดสื่อแห่งเคนยาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและเสนอให้สิงโตตัวผู้ทั้งสองตัวนี้ที่มีลักษณะรักร่วมเพศกันนั้นต้องแยกออกจากกันโดยเขาได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ ว่า หากเจ้าป่าของเราเริ่มมีพฤติกรรมเป็นโฮโมเซ็กชวลนั้นเท่ากับว่าอีกหน่วยสัตว์ป่าคงถึงกาลอวสานแน่ และแน่นอนครับข้อความดังกล่าวได้รับความสนใจเป็นอย่างมากกับประชาชนทั่วโลก และเขาได้ยังอธิบายกับสื่อท้องถิ่นอีกว่าสัตว์ป่าเหล่านี้ควรได้รับการบำบัดและฟื้นฟูสภาพตามวิถีธรรมชาติและอาจจะเป็นไปได้ว่าพวกมันลอกเลียนแบบพฤติกรรมจากนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวรักร่วมเพศเข้าไปท่องเที่ยวพวกมันนั้นไม่มีสื่อหรือหนังในป่าทำให้เชื่อว่าต้องลอกเลียนแบบอะไรมาสักอย่าง พูดถึงตรงนี้แล้วทุกคนคิดอย่างไรกับผู้นำท่านนี้ครับผมทุกคนครับผมคิดว่าเป็นความคิดที่ห่วยแตกมากเลยครับผมที่คิดได้แบบนี้นะครับผมทุกคนครับ เอาละครับผมและนั่นเองแหละครับทำให้ประเด็นดังกล่าวกลายเป็นเรื่องถกเถียงกันในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากในขณะนี้นะครับผมทุกคนครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้ครับผมเป็นการลอกเลียนแบบหรือเป็นพฤติกรรมของธรรมชาติของแต่ละสายพันธุ์ของสัตว์อยู่แล้วครับผมทุกคนครับฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าใครมีความคิดดีๆก็อย่าลืมนะครับผมเม้นต์กันมาข้างล่างนี้ด้วยนะครับผมเพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ที่เกี่ยวกับสัตว์ป่ามาให้ทุกคนฟังในช่อง Miracle of Animal นะครับผมทุกคนครับเอาละครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและอย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนครับตอนนี้ยังไม่มีผู้ติดตามเลยทุกคนครับฝากด้วยนะครับผมทุกคนครับและสำหรับวันนี้นะครับผมทุกคนครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผมทุกคนครับสำหรับ EP หน้านั้นผมจะนำสัตว์ตัวไหนมาเล่าให้ฟังนะครับผมทุกคนครับต้องรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ